สวัสดีครับทุกท่านครับ ผม ภูมิชัยวิเศษสาครับในอำเภอศรีวิไลครับ วันนี้นะครับก็แนะนำนะครับสถานที่ แหล่งท่องเที่ยว แห่งใหม่ของอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับ ทุ่งบัวแดง หนองจันทน์นะครับตั้งอยู่ที่หนองจันทน์ อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลศรีวิไลนะครับอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬก็มีการ ปรับปรุงนะครับโดยการ กำจัดวัชพืช พวกจอกแหนต่างๆพวกกกพวกอะไรต่างๆก็ ทำให้มี ดอกบัวแดงนะครับ ซึ่งมีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้วก็ เกิดการ ขยายพันธุ์นะครับก็ ทำให้มีความสวยงาม
วันนี้เรามาทำกิจกรรมอะไรกันคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการจัดกิจกรรมจิตอาสานะครับ เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ วันชาติวันพ่อแห่งชาติและวันดินโลกนะครับ ก็มีการจัดกิจกรรมพัฒนาแหล่งน้ำคูคลองนะครับ โดยการกำจัดพวกวัชพืชต่างๆก็มีทุกหน่วยงานนะครับมาร่วม อย่างพร้อมเพรียงนะครับ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะครับได้มา เที่ยวชมนะครับ ดูความสวยงามแล้วก็ นอกจากนี้เมื่อมาศรีวิไลแล้วก็มีโอกาสได้มาท่องเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวอื่นๆของศรีวิไลช่วงนี้โดยเฉพาะช่วง หน้าหนาวนี้นะครับดอกบัวกำลังสวยงามครับ